ท่ามกลางความเงียบสงบของวัยเกษียณ หลายคนเลือกที่จะพักผ่อนหย่อนใจครับ แต่สำหรับพ่อครูวัยเกษียณวัยบำนาญ เพิ่นเกษียณอายุราชการ แต่ว่ากลับกลายเป็นจุดเริ่มต้นของการทำการเกษตรแบบท้าทาย และก็ความสุขครั้งใหม่ บนพื้นที่ 30 ไร่ครับพี่น้องครับ เพิ่นค่อยๆเฮ็ด สานสร้างโดยสองมือและก็ความรู้ที่เพิ่นสั่งสมมาครับ มื้อนี้ครับรายการของหนุ่มโพธิ์ไทรนะครับ เกษตรบ้านๆ สิพาพี่น้องนะครับ สู่ผู้สู่คนนะครับ ไปสัมผัสกับเรื่องราวชีวิตหลังเกษียณที่เปี่ยมไปด้วยแรงบันดาลใจ พบกับพ่อครูผู้เปลี่ยนพื้นดิน พื้นดินจากที่เคยเฮ็ดนาแบบปีละเทื่อ ให้กลายเป็นพื้นที่การเกษตรครับพี่น้อง เกษตรรูปแบบใดครับ เกษตรที่ลงตัวครับ <laughs> เกษตรที่งอกงาม และก็สร้างความสุขได้แบบยั่งยืนนะครับ ติดตามชมเรื่องราวและก็เคล็ดลับดีๆ
ตกงามอยู่
จากประสบการณ์จริงของพ่อครูเกษตรกรตัวอย่างตรงนี้ครับ พ่อครูอุทัย บางเหลือ เชิญครับ
เอา พ่อครูสวัสดีครับผม
สวัสดีครับ
ครับ พ่อครูเตรียม
เตรียมมาให้อาหารปลาครับ
โอ้ เวอร์ชันบ้านเฮาครับมื้อนี้
ครับ
มาพ่อครูครับ พื้นที่หม่องนี้โดยรวมประมาณจักไร่ครับพ่อครูครับ
ทั้งเบิดเนี่ย 30 ไร่ครับ มีพื้นที่แปลงนา
ครับ
แล้วก็บ่อปลา แล้วก็คลองไส้ไก่ รวมทั้งป่า
ครับ
หัวไร่ปลายนาเนี่ย ทั้งหมด 30 ไร่ครับ
30 ไร่เนาะพ่อครูเนาะ
ครับ
เป็นไปเป็นมาจั่งใดครับพ่อครูครับ คือได้มาทำการเกษตรแบบผสมผสานแบบลงตัวแบบนี้ครับพ่อครูครับ
เรียนเกษตรมาสอนเกษตร
ครับ
ตอนเป็นครูก็สอนวิชาเกษตร
ครับ
หลักๆเนี่ยก็ได้ไปสอนวิทยาศาสตร์ ซอยกลุ่มสาระวิทยาศาสตร์ ในเรื่องของ ครับ ก็เกี่ยวกับซุมห้วยหนองคลองบึงนี่แหละครับ
ครับพ่อครู
สุดยอดอีหลีครับพ่อครูครับ อย่างบ่อนี่มีความกว้างความยาวสานี่ประมาณเท่าใดครับพ่อครูครับ
กว้างเนี่ย 15 เมตรครับ ยาว 20 เมตรนี่นะครับ
ยาว 20 เมตรครับพี่น้อง โอ้ อากาศดีเนาะพ่อครูเนาะ
ครับ 4-5 โลก็มีครับ
ครับ
สุดยอดครับพ่อครูครับ 4-5 โล อิ่มเบิดเฮือนเนาะครับเนาะ <laughs> อิ่มเบิดครอบครัวครับ พ่อครูครับ พื้นที่หม่องนี้แต่กี้เป็นหยังมาก่อนครับ
แต่ก่อนนี่เป็นดินทรายครับ ดินทราย ครับ แล้วก็น้ำสากเข้ามา น้ำสาก น้ำห้วยแซวเนี่ยมันขาด
ครับ
ก็เลยเฮ็ดแผงกั้นน้ำเพื่อว่าสิแก้ปัญหาแผงกั้นน้ำริมๆห้วยนะครับ
ครับ
ก็แก้ปัญหาได้ก็พัฒนาขึ้นมาก็ได้ขนาดนี้แหละครับ แต่ก็สิพยายาม เฮ็ดต่อไปให้มันได้
ครับ
คุณภาพกว่านี้อยู่ครับ
ครับ
ข้าวไรซ์เบอร์รี่นี่เป็นข้าวสายพันธุ์ที่เกิดจากการผสมข้ามพันธุ์แม่นบ่ครับพ่อครู ระหว่างข้าวเจ้าหอมนิล และก็ข้าวขาวดอกมะลิ
หม่องหนึ่งเป็นข้าวชนิดใดครับพ่อครูทางพุ้น
ทางพุ้นเป็นข้าวหอมแดงครับ
อ๋อ
ตอนนี้ไรซ์เบอร์รี่เนี่ยผมเอิ้นข้าวหอมนิล
ข้าวหอมนิล
ข้าวหอมนิล ข้าวไรซ์เบอร์รี่มันสิแตกต่างกันกับข้าวนี่จักหน่อยเพราะว่าข้าวตัวนี้มันต้นมันเสมอกันส่วนของไรซ์เบอร์รี่มันต้นต่ำต้นสูง
อ๋อ ครับ โอ้
ครับ
สุดยอดครับพี่น้องครับ ครับ ข้าวไรซ์เบอร์รี่ ดำหลาย ดำหื้อหว่านครับอาจารย์นี่ครับ
อันนี้ดำเอาครับ
ดำเอา
ดำเอาเพราะว่า
ครับ
เวลา ใช้เวลาอยู่กับไฮ่กับนา ถ้าหว่านเนี่ยก็มันมีแต่หญ้า เพราะว่ามันบ่มีความประณีตในการดูแลรักษานะครับ
โอ้ ก็เลยดำเอาเนาะพ่อครูเนาะ
ดำเอาครับ
ดำเนี่ยแต่ดั้งเดิมเนี่ยพ่อครูเนาะ แต่พ่อแต่แม่เนาะ
ครับ แต่พ่อแต่แม่ครับ
โอ้ สุดยอดอีหลีเลย
ดำแบบนั้นแหละครับ
ครับ มีความสุขเนาะอาจารย์เนาะ
ครับ มีความสุขครับ คือตื่นเช้าขึ้นมาเฮาอยากเก็บหยังมาประกอบอาหาร เฮามีเบิดอะนะ
ครับอาจารย์
ครับ
อากาศดีแฮงครับ
ครับ
สงบเนาะอาจารย์เนาะ
ครับ สงบครับ
มีเสียงนก เสียงแบบเป็นวนเกษตรในพื้นนาเฮา
ยามเช้านี่นกหลากหลายชนิด
ครับ
ครับ เสียงฮ้อง ฟังเสียงฮ้องมัน แล้วก็อันแบบหางยาวๆ คือไก่ฟ้าเนี่ยก็มีครับ
มีบ่อาจารย์
ครับ มีครับ
โอ้ อยู่ทางไหนครับอาจารย์ ทางพุ้นบ่
มันจะบินออกมาให้เห็นนำแถวนี้แหละครับ
โอ้ ทั่วไปเนาะอาจารย์เนาะ
ทั่วไปครับ
โอ้ เกิดจากหยังครับอาจารย์
เกิดจากเฮาเป็นมิตรกับเขานะ มีหม่องให้เขาอยู่ แล้วก็มีอาหารให้เขาอยู่
ครับ
อย่างผมก็ปลูกพืชอาหารนก มีหมากตะขบ หมาก
ครับ
ไทร หมากไฮ หมากโพ หมากไฮเฮาเนี่ยแหละครับ
ครับอาจารย์
ครับ
โอ้ เพราะว่าอันหมากไฮนี่สิคู่กับนกเนาะอาจารย์เนาะ
ครับ
โอ้
ถ้ามันบ่มีอาหารมัน มันก็บ่มาหาคือว่านั่นล่ะ
ครับอาจารย์
ครับ
คันแหล่งอาหารที่สมบูรณ์ก็ระบบนิเวศก็ดีเด้อาจารย์เนาะ
ครับ
ครับ
คือนกมามันก็ดีอย่างหนึ่ง เฮาบ่ได้ใส่หยูกใส่ยาฆ่าเพลี้ยฆ่าหนอน
ครับ
มันสิมากินซุมหมู่นี่แหละครับ ครับ เป็นโตที่กำจัดศัตรูพืชได้แน่อยู่ครับ
ครับอาจารย์
ครับ
จุดประสงค์ของการเริ่มแรกในการทำเกษตรผสมผสานรูปแบบนี้ อาจารย์ตั้งเป้าหมายไว้แนวใดครับอาจารย์ครับ
คือแรกๆ เนี่ย ผมเคยไปตลาดเนาะ
ครับ
เคยไปตลาด อยากกินอันนั้นอันนี้นะ ในแต่ก่อนเนี่ย
ครับ
มีแต่ราคาสิแพงๆ เนี่ย
โอ้
ก็เลย อยากกิน อยากมีให้ลูกให้หลานได้เบิ่งได้แยง ก็เลยหามาปลูกเองนั่นนะครับ
ครับอาจารย์
ให้มันมี ให้เขาเบิ่งนะครับ
ครับ มีทั้งอาหารตาแล้วก็อาหารกายอาหารใจนำเนาะอาจารย์เนาะ
ครับ
เนี่ยครับ ดอกไม้ก็มี
ครับ
โอ้ สุดยอดอีหลีครับพี่น้องครับ อาจารย์พาเยี่ยมชมเบิ่งทั้งหมดนะครับ โซนทั้งพี้เป็นประมง ครับ เกี่ยวกับปลานาข้าว
ครับ
ครับ เป็นพื้นที่คันคูนาทางย่างแบบ โอ้ อาจารย์จัดสรรได้ดี เป็น ครับ สองขาบข้างนี่ มีแต่แนวกินเนาะอาจารย์เนาะ
ส่วนฝั่งนี่มันสิเป็นคลองไส้ไก่ฝั่งทางนี้ครับ
ทางนี้ คลองไส้ไก่ ทางนี้เป็นคลองไส้ไก่บ่อาจารย์
คลองไส้ไก่จะมี ครับ ลง จะมีพวกปลานิล ปลาตะเพียน ที่อยู่ในคลองนะครับ
ครับ
หอยขมเฮานี่แหละครับ
อยู่นี่บ่ครับอาจารย์
อยู่ในนี่แหละครับ
โอ้
เขาอยากกินหอยนี่บ่ได้ยากเลยครับ เลือกเอาตัวใหญ่ๆ ได้
หอยบ่อาจารย์ หอยประเภทใดครับอาจารย์ หอยขม
หอยขม
หอยจูบบ้านเฮาเลยบ่
ครับ หอยจูบบ้านเฮานี่แหละ
อ๋อ ครับ ครับ เลิกปานใดครับอาจารย์ คลองไส้ไก่เฮาครับ
คลองไส้ไก่นี่กว้าง 2 เมตร เลิกอยู่เมตรครึ่งครับ
อ๋อ กว้าง 2 เมตร เลิกเมตรครึ่ง
เลิกเมตรครึ่ง
พอดีเนาะอาจารย์เนาะ
พอดี พอดีครับ ความยาวทั้งเบิดเนี่ยที่อ้อมเบิดคลองเนี่ย 200 เมตรครับ
200 เมตรบ่ครับอาจารย์
200 เมตร
ป๊าด
ผมก็ปลูกต้นมะพร้าว ปลูกต้นกล้วยใส่คัน
ครับ
คันดินมันนะครับ
ใส่คันดิน
ครับ
ครับอาจารย์ คลองไส้ไก่นี่เบิดงบประมาณขุดเท่าใดครับอาจารย์ ได้รับการจัดสรร
ได้รับการจัดสรรมา 15,000 กว่าเนี่ยแหละครับ
โอ้
15,000 กว่าเพราะว่าจ้างรถแมคโครมันก็บ่ได้แพงปานใดนะครับ
15,000 เป็นงบส่วนตัวบ่ครับอาจารย์
เป็นงบของกองทุนสิ่งแวดล้อมครับ อ๋อ เพิ่นจัดสรรให้
เพิ่นสนับสนุนเนาะครับเนาะ
สนับสนุนให้ครับ
อ๋อ สุดยอดอีหลีครับ
ส่วนมีต้นมะพร้าว มีต้นข้างๆ ป่าเนี่ยเขาก็
ครับ
เฮ็ดอันปลูกต้นหมากนัดครับ
ครับ
นี่ครับ หมากนัดสับปะรดนี่แหละครับ
โอ้
ปีหน้าผมว่าสิบำรุงมันให้มันเป็นหน่วยเป็นผล
ครับ
ขึ้นมาอยู่ครับ
โอ้ เป็นแถวยาวเลยบ่อาจารย์
ครับ ผมปลูกเสริมกับป่าหัวไหล่ปลายนาครับ
ขี้เหล็ก ต้นไม้เศรษฐกิจ ไม้ป่า ไม้ใช้สอย
ครับ
อยู่นี่เบิดเนาะอาจารย์เนาะ
ครับ นำเลาะข้างทางครับ มีต้นบักม่วงนำ
ครับ ครับ อาจารย์อุทัยคือวางแผนได้ดีแท้ครับอาจารย์
คือ
เหมือนท่องเที่ยวเชิงเกษตรมาหม่องนี้คือแบบ
อยากเฮ็ดให้มัน
เป็นระบบดีนะ
สะดวกสบายให้พี่น้องมา คันมีผู้มาเยี่ยมก็ให้ย่างได้ง่ายๆ นั่นนะครับ
โอ้
ครับ ทางไปมาได้สะดวก ให้เชื่อมต่อกันไปเบิดคู่หม่องนะครับ
คือเชื่อมโยงเลยเนาะอาจารย์เนาะเป็นจุดเป็นฐาน
ครับ
โอ้ ถ้าพี่น้องมาศึกษาดูงานมาหม่องนี้ เป็นรูปแบบของแหล่งเรียนรู้ที่มาตรฐานแฮงครับอาจารย์
ครับ
ครับ
อันนี้เป็นข่า พวกต้นข่า
ครับ
ข่านี่ผมว่าจะขยายให้สุดอยู่สุดริมห้วย แต่ทางฝั่งทิศทางใต้ทางพุ้นน่ะ เป็นข่าเบิดครับ
เป็นข่า ข่าเหลืองบ่ครับ
ข่าตาแดงครับ
โอ้ ข่าตาแดง
ข่าเก็บยอดเนี่ยครับ
ครับอาจารย์ ระบบนิเวศนี่เหมือน อาจารย์เหมือนดั้งเดิม แต่เก่าพื้นฐานเดิมเลยเนาะ
ครับ
เฮาบ่ทำลายสิ่งแวดล้อม
ครับ บ่ทำลายสิ่งแวดล้อม
ครับ ไม้เครือ ไม้หยังนี่ ครับ คือเก่า
แต่น้ำเข้านาเนี่ยผมเฮ็ดคันดินเป็นแผงกั้นไว้นะครับ
โอ้ ทางนั้นเป็นห้วยบ่ครับอาจารย์
เป็นห้วยครับ
อ๋อ
เป็นห้วยแล้วก็เป็นป่า ฝั่งนี่ผมเฮ็ดนาบ่ได้ก็เลยให้มันเกิดเป็นป่านะฝั่ง
ครับ
มีอยู่ 10 ไร่ครับฝั่งนี่
เฉพาะป่านี่บ่อาจารย์
เฉพาะป่า
อู้
ครับ
สุดยอดครับ
ครับ
เป็นป่าวนเกษตร
ครับ
เห็ดหลายบ่ครับอาจารย์
เห็ดปวก เห็ดกอ เห็ดไข่นี่หลายครับแถวนี้
ครับ เป็นพื้นที่ที่อยู่ติดนาเฮาเลย
ครับ
แล้วก็เป็นพื้นที่ของเฮาดูแลเลยบ่ครับอาจารย์
เป็นที่ที่ในโฉนดของดูแลเลยนะครับ
โอเคครับ โอ้ ทางพี้เป็นกล้วยบ่ครับอาจารย์
อันนี้กล้วยที่ปลูกใหม่ปีที่แล้วเนี่ยครับ
อ๋อ
ปลูกวางเดือนเมษาเนี่ยครับ
ปีกายนี่บ่ทันสมบูรณ์ขนาดนี้เนาะอาจารย์เนาะ
ครับ
ปีก่อนๆ นี่ โอ้ อาจารย์วางแผนได้ดีแฮง
อันนี้ผมเฮ็ดป่าหัวไร่ปลายนานะครับ ตามโครงการเพิ่นก็มาปลูกเสริมนำ
ครับ
ครับ เป็นแหล่งอาหารธรรมชาติ
ครับ
กองทุนสิ่งแวดล้อมนะครับ ก็มีพี่น้องมา เครือข่ายมาร่วมกิจกรรม
ครับ
มาปลูกมาศึกษา
ครับ
พันธุ์ไม้ในข้างในนี่ครับ
ครับ เรื่องราวดีๆ เกี่ยวกับการทำการเกษตรนะครับ ของพ่อครูอุทัยบางเดื่อครับ ยังบ่ทันมีเท่านี้ครับ บรรยากาศต่อไปครับ สิพาพี่น้องไปเบิ่งรูปแบบของป่าเห็ด ป่าหน่อไม้ และก็หลากหลายของการปลูกแบบวิถีชีวิตแบบดั้งเดิม คืนความอุดมสมบูรณ์ให้กับธรรมชาติที่เฮาสามารถที่จะจัดสรรได้บนพื้นที่หม่องนี้แบบลงตัวครับ ไปเยี่ยมไปชมในโอกาสต่อไปครับ พลาดบ่ได้ครับ